สวัสดีค่ะ ในบทนี้นะคะป้าน้อยจะมาพูดถึงเรื่องค่าของคุณ คุณค่าของชีวิตค่ะ ทุกชีวิตที่เกิดมาไม่ว่าจะมีรูปร่างหน้าตาอย่างไรก็ตาม ย่อมเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในโลก แต่ทุกชีวิตเกิดมาพร้อมกับความไม่รู้ แต่ละชีวิตไม่รู้ว่าคนเราเกิดมาทำไม อะไรคือเป้าหมายของชีวิตที่แท้จริง เมื่อมีความไม่รู้เป็นมูลฐาน การใช้ชีวิตที่มีค่าของแต่ละคนจึงแตกต่างกัน ใช้เวลาที่มีเท่ากันบริหารเวลาไม่ถูกต้องเหมือนกัน บ้างก็เอาเวลาและร่างกายที่มีค่าไปถล่มทลายด้วยอบายมุข การทำงานเลี้ยงชีพถ้าทำด้วยความไม่รู้ก็อันตราย ก่อให้เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจได้เช่นกัน ถือว่าชีวิตที่เกิดมาย่อมขาดทุนค่ะ เพราะฉะนั้นนอกจากเรียนวิชาชีพเพื่อนำมาใช้ทำมาหากินเลี้ยงชีพแล้ว คนเราจึงจำเป็นต้องเรียนวิชาชีวิต เพื่อให้รู้ว่าคนเราเกิดมาเพื่อสร้างความดี สั่งสมบุญบารมี เป็นเสบียงในการเดินทางสู่เป้าหมายในสังสารวัฏ ทุกชีวิตล้วน แก่ เจ็บ ตาย ด้วยกันหมดทั้งสิ้น บทสรุปนะคะ เมื่อทุกชีวิตเห็นตรงกันตามหลักพระธรรมวินัยว่า คนเราเกิดมาสร้างความดี สั่งสมบุญบารมี ทุกชีวิตก็จะเดินไปในทิศทางเดียวกัน โดยถือหลักละชั่ว ทำดี ทำใจให้ผ่องใส สั่งสมบุญบารมีด้วยทาน ศีล ภาวนา นำชีวิตที่มีค่าที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ให้มีคุณค่าในการทำประโยชน์ให้เกิดแก่ตนเอง เพื่อความสุขในปัจจุบันชาตินี้ และภพชาติเบื้องหน้า ซึ่งถือเป็นกำไรชีวิตค่ะ โดยโลกมนุษย์นี้ก็จะน่าอยู่ยิ่งขึ้นนะคะ ป้าน้อยขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านค่ะ เรามาเรียนวิชาชีวิตกัน เพื่อความเป็นอยู่ที่ถูกต้องปลอดภัยและดีงาม ในโลกมนุษย์นี้และภพชาติเบื้องหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ